ดีครับ เช้านี้น้าเล็กพามาชมบรรยากาศในสวนป่ากันนะ มาดูเขาหาเห็ดกัน เขาได้เห็ดกันอย่างนี้เลยเช้านี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เห็ดเริ่มออกเยอะแล้วนะ นี่โดยเฉพาะเห็ดระโงกเนี่ยฮะ เนี่ย ลูกกำลังงามๆ ฮะ กำลังไข่สวยๆ นะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาได้เยอะกันหรือเปล่านะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะ เพราะว่าเขาไปหากันหลายคนนะ เขาได้กันแบบ แต่ละคนก็หิ้วกันไปนะ เดี๋ยวมาดูแค่คนเดียวฮะนะ เดี๋ยวไปดู นี่ฮะ มาดูสิ เต็มตะกร้าเลย <laughs> ในตะกร้าใบนี้ โอ้โห เนี่ย สูงคืบหนึ่งเนี่ย กว้างก็เกือบคืบเนี่ย แน่นๆ เลยฮะนะ เห็ดที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดระโงกนะ ช่วงนี้เห็ดระโงกกำลังออกนะ ลูกเขาก็แล้วแต่ความสมบูรณ์นะ ดินแน่น ดินชุ่ม มันก็แล้วแต่นะ ลูกใหญ่ลูกเล็กนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบลูกเล็กๆ นะ เนี่ย ก็กำลังงามเลยนะ เนี่ย ลูกกำลังพอกินเลย เอาไปล้างเนี่ย โอ้โห เอาไปแกงเนี่ยนะ หอม ลื่นๆ นะ ชื่นใจเลย อร่อยมากเลยนะ เนี่ย น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของที่เรามีป่านะ ตรงนี้เป็นป่าสวนป่าตะเคียน ก็นับ 10 ไร่นะ หรือว่ามีเห็ดที่หลากหลายนะ ตอนนี้เก็บเห็ดระโงกกันไปก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเห็ดน้ำหมากให้เก็บเรื่อยๆ นะ คนขยันหา เห็ดเผาะก็มีนะ แต่ว่าเห็ดเผาะมันหายากนะ เพราะมันมีแบบว่าหญ้าเยอะ พอหญ้าเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เห็ดเผาะนี่โผล่ออกมายากนะ เราก็หายาก ส่วนใหญ่จะเห็นตอนที่มันแก่แล้วมันแตกแล้วนะ แต่ก็มีคนหาได้นะ คนแบบมีฝีมือจริงก็หาได้นะ เนี่ย นี่ ตัวนี้เห็ดน้ำหมากเนี่ย หรือว่าเห็ดก่อ บางคนก็เรียกเห็ดแดงแล้วแต่นะ ก็แกงอร่อยนะ นี่ครับ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้ว ชื่นใจ ชื่นใจฮะ มีความสุขกับธรรมชาติในป่าเรา สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกัน เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ